สวัสดีครับ วันนี้ผมปองนิสสันและพี่น้อยนิสสันนะครับ มีกิจกรรมดีๆ มานำเสนอนะครับ กิจกรรมของเราคือ Test Drive Day กับนิสสัน ช.Eราวัณนะครับ วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม
ลูกค้าที่ test drive วันนี้รับไปเลยบัตรกำนัลโลตัสมูลค่า 200 บาท
จองวันนี้จับรางวัลพร้อมของที่ระลึกมากมายครับ
พร้อมรับร่มกอล์ฟมูลค่า 890 ฟรี
เรียนเชิญลูกค้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ